เวลาตายแล้วไปสุคติมีสวรรค์เป็นต้น เราก็คิดว่าชีวิตของเรามีความเป็นอยู่น้อย อายุไม่มากอย่างมากก็100 ปี คำว่า100 ปีของเรามันอาจจะมากสำหรับเรา แต่ถ้าเราจะไปเทียบกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ได้แค่1 วันของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น100 ปีของเราเป็น1 วันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถ้าจะไปเทียบกับยามา เราก็ได้แค่ครึ่งวันของชั้นยามา เพราะชั้นยามาใน200 ปีของเราเป็น1 วันของเขา ถ้าจะไปเทียบกับชั้นดุสิต100 ปีของเราก็เท่ากับ1 ใน 4แล้ว1 ใน 4ของวันของชั้นดุสิต เพราะชั้นดุสิตนั่น400 ปีของเราเป็น1 วันของเขา รวมความว่าเวลาเกินเวลา100 ปีของเราเป็นเวลาเล็กน้อย ถ้าเราทำความชั่วในชาตินี้จิตใจเศร้าหมอง ตายจากความเป็นคนต้องไปตกนรก นรกขุมแรกซึ่งมีอายุน้อยที่สุดของเมืองนรกคือสัญชีพนรก สัญชีพนรกที่9 ล้านปีของเราเป็น1 วันของเขา แล้วปีหนึ่งมีเดือนมี30 วันแล้วปีหนึ่งมี12 เดือนเหมือนกัน อายุในนรกขุมนี้500 ปีนะ